ท่องเที่ยวเสียจนเหน็ดเหนื่อยแล้วนะคะก็ต้องนึกถึงเรื่องของการพักผ่อนนอนหลับกันบ้างละค่ะเพราะว่าที่นี่มีโฮมสเตย์ให้เลือกเข้าพักหลากหลายราคาและก็หลากหลายรูปทรงนะคะ แต่ขอแนะนำคุณผู้ชมค่ะที่ต้องการที่พักที่เป็นส่วนตัวจริงๆเงียบสงบบรรยากาศเปรียบเสมือนสวนส่วนตัว ก็ต้องที่นี่เลยค่ะอนุสรณ์โฮมสเตย์ ซึ่งห่างจากตลาดน้ำอัมพวาประมาณสิบกิโลเมตร คุณผู้ชมจะได้สัมผัสสวนผลไม้นานาชนิดนะคะ ส้มโอขาวใหญ่ที่มีรสชาติดีที่สุดในประเทศไทยลิ้นจี่อัมพวาอันลือชื่อซึ่งก็จะเริ่มเก็บผลช่วงปลายเดือนมีนาคมจนถึงปลายเดือนเมษายนค่ะ อนุสรณ์โฮมสเตย์ก็แทรกตัวอยู่ในสวนผลไม้อันร่มรื่นนี้เองล่ะค่ะ เป็นโฮมสเตย์ตามแบบวิถีชีวิตชาวสวนดั้งเดิม หลายๆคนนะคะอาจจะเคยท่องเที่ยวทะเลเกาะแก่งภูเขาลำธาร หากวันนี้เปลี่ยนแนวสัมผัสบรรยากาศแบบบ้านสวนซึ่งก็เป็นอีกรสชาติหนึ่งของการพักผ่อนในรูปแบบของบ้านทรงไทยบ้านทรงสมัยกระท่อมในสวนและแล้วก็ เจ้าของโฮมสเตย์ค่ะคุณชะอุ่มแดงสกุลยังบอกกับเราอีกนะคะว่า พักผ่อนหายเหนื่อยคลายเครียดแล้วก็ยังจะมีโปรแกรมนำเที่ยวแล้วแต่ลูกค้าประสงค์จะให้นำพาชมอุทยานลอสองหรือวัดอัมพวันหรือจะเป็นที่ตลาดน้ำยามเย็นอัมพวาก็ได้ การบริการที่อบอุ่นและก็เป็นกันเองนะคะเสมือนว่าที่นี่เป็นครอบครัวและบ้านของคุณซึ่งคุณผู้ชมสามารถหาได้โดยง่ายชมทัศนียภาพของตลาดน้ำยามเย็นแวะซื้ออาหารทะเลผลิตภัณฑ์ชุมชนแล้วก็อร่อยกับอาหารพื้นบ้านรสเลิศตามแบบวิถีชาวประมง คราวหน้าแวะจังหวัดสมุทรสงครามกันแล้วอย่าลืมท่องเที่ยวตลาดน้ำยามเย็นที่อัมพวาและก็เข้าพักแบบโฮมสเตย์รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ